เ่นไหมจ้าเจอ๋อไปไปไปไครับไห้ไปนไหมไบตรงนี้ครับไหมไป้ตรงนี้คร oh ับสวัสดีค um รับไปขึ้นลถไปกินข้าวไหมหไหมคะหิวไหมครับค um ุณจะไป่ายรูปนี้

มืขยะออขยะเลยคันมขยะคุยกันทุกคนเลยขยะขันแม่แม่ามาตอนไหนเนี่ยก็ว่าทำไมนนี้ไม่มาเลยไปไหนดิต้งนานเดียวไหนดไปไปไปสวนก็ไปเมื่อกี้ก็ไปไอ้นั่นเล้วแล้วก็ไปไป้ไปอาระป๋ามาเอาอีนันนี้เลยอ๋อไม่เยีมใช่น้ปแล้วแต่ยังไงเดียวไไหนดีกว่ากันเออไปที่ดีกว่ากัน้ามีอะไรเขาจัดงานกีฬาก็เดี๋ยวไปกีฬาสีมันี้มาด้วย แ <festivals> ข่งอะไรมั้งไหมก็เพราะว่ามินิมินิต้องดูแลมิวมิมินิก็เลยไม่ได้ลงแข่งกีฬาก็ม่สีหอโดนรถวิ่งเด้โดนรถทำเปันหมากันยังไงอ่ะมามินิร้องร้องเพลงดิอยากได้แอร์มะขอมามีนหน่อยไม่ม่มีมาเว่ยเก๋าเก๋าบอกปลาปไปแล้วแล้วคนก็ไปแล้วรอบนึงปลาอะไรปากเล็กที่สุดปลาเก๋าปลาจูปลาอะไรปากเล็กที่สุด ปลาปลากระเพ้าปากเ้าปาหน้าเอก็ปลาเหอปลาใช่ปลาปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรนี่ตัวเล็กที่สุดปลาอะไรปลาปลาจูปลาจูปลาก็ถูกแล้วแต่มันไม่มีจริงอเออมันต้องมันต้องปลาบปาบูเฮล อก็ลองพูดปลาบูดิปากเล็กไหมเอาปลาบูดิปลาโบปลาใหญ่ปลาโบปลาโบแบตแบตโดนหน้าก็วดรตัวเองเรียนนนะมินิบปลาอะไรปลาปลาฉางปลาฉางจะต้ปาอะไรปลาฉางปลาวานปลาวานปลาดาบอรตเ็ปลาดาบอตเ็ จต่ด้ถูกเยียรีกลิ่แค่นี้เหรอจริงเหรอปลาอะไรต่างป่าปลาวานนะปลาวานไม่ใช่ปลาก่ปลาเก่งดาปลาปลาเก่งไงปลาเก่งใหญ่กว่าปลาวานกว่าเดปลาวานนี่ไม่มีที่ซึมไม่หิกไม่หาอามพี่คำดามอะไรอีกเล้คำถามาอยากอยากกินข้าวหน้าเป็ดมาม ขอมานี้หน่อยเออเอาดีๆขะมุกปลาเบาเกียบเกียบเกียบลึกไม่ออกยุ่ดรับยุ่ดรัมุกปลาที่อยู่เดี๋ยวถามถามไปประเทศอะไรมีนาอยู่ตรงกลางประเทศเลยประเทศอะไรมีนาอยู่ตรงกลางประเทศอะไรประเทศอะไรนะประเทศอะไรดีนาใกล้มากนาใกล้มากตก้นนี้ อประเทศที่มีนาอยู่ตรงกลางประเทศเลยนะครับมีอะไรที่ไหนเคนนาดาเคนนาดาเพราะมันมีนาอยู่ตรงกลางคเปลาอะไรมีสองตัวปลาอะไรมีสองตัวปลาทองปลาทองมีสองตัวอ้สองตัวได้ไงอ่ะอ้าวก็บ้าหนูมีปลาสองปลาทอง เราคือปลาท้องโก้ปลาฉลามปลาฉลาม